ฝากคำร้องเอ้ยทำนองกล่าวเป็นเพลงยาว ลาวประวัติและชีวิตเอ้ยแบบรวบรัด ที่ผมขาด เป็นผลงานเกิดได้สองวันละจากทองของมารดา ต้องมาเสียตาเป็นคนพิการ
น้องเดี่ยว ลูกทุ่งวัฒนธรรม ชีวิตสุดรันทดโชคร้ายซ้ำซ้อน เกิดได้สองวันตาบอด ห้าขวบพ่อตาย สิบขวบออกเร่ร้องเพลงหาเงิน แต่เพราะกล้าตามล่าหาความฝัน วันนี้เขาเป็นนายหนังสุดฮิตของมหาชนชาวใต้ นักร้องลูกทุ่งยอดนิยม เจ้าของผลงานเพลง ลมหายใจปลายด้ามขวาน เพลงฮิตอันดับหนึ่งในช่องลูกทุ่งไทย
ขอฝากแฟนแฟนเออทั้งหญิงชายฝากชื่อเอาไว้โดยเถิดหน้ารายการเจาะใจเลกันทางช่องหาพี่น้องโปรดเมตตา นักร้องสายตาพิการโอ้ยเออ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเดียวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ครับครับผม
ครับ รายการเจาะใจครับ
และนี่คือแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ครับคุณบัญญัติสุวรรณแว่นทองหรือว่าน้องเดี่ยวลูกทุ่งวัฒนธรรมครับผม
ครับ
ครับผม
กำลังแรงอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ว่ากันว่าภาคใต้ทั้งภาคนี้
รู้จักหมดอ่า
รู้จักหมดตอนนี้มีผลงานกี่อัลบั้มครับ
ครับ มีผลงานเพลงสี่ชุดมีหนังตะลุงสี่เรื่องนะครับตอนนี้
ครับผลงานเพลงสี่ชุดเป็นเพลงลูกทุ่ง
ครับผม
ลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งนะฮะเพลงที่ดังที่สุดตอนนี้อยู่ในชาร์ต
ลมหายใจปลายด้ามขวานครับ
ขอฟังตัวอย่างนิดนึงได้ไหมเพลงนี้
สายเลือดไทยหัวใจสยาม ขวานไทยถ้าไม่มีดำคงหมดความงามไม่มีพลัง
โอเค
ตอนนี้น้องเดียวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองปีแต่
ครับยี่สิบสอง
แต่ผลงานมากมาย
ว่า
ครับ
ครับเห็นบอกว่าอยู่ในชาร์ตอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ฮะ เพลงที่ร้องไปตอนเริ่มต้นนี่เกี่ยวข้องกับชีวิตน้องเดี่ยวใช่ไหมฮะ
ผมแต่งเองครับเพลงนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตทั้งหมดเลยครับ
ก็เป็นสุดยอดฝีมือทางด้าน <laughs> จะจะเรียกว่าอะไรเขาเรียกนายหัวนายนาย
นายหนังตะลุงครับ
นายหนังตะลุงที่อายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นและประเด็นที่สำคัญก็คือพิการตามองไม่เห็น
ครับผม
ตั้งแต่เกิด
ครับผม
แต่ว่างานศิลปะพื้นบ้านที่เรียกว่าหนังตะลุงนั้นเป็นทัศนศิลป์คือคนจะเสพได้ต้องไปมอง
จริงๆแล้ว
ไปฟังและดู
เป็นเรื่องของคนมีสายตา
ใช่
ครับ
แต่คนพิการมองไม่เห็นตั้งแต่เกิดกลายเป็นสุดยอดนายหนังได้อย่างไร
ครับ
ต้องติดตามเนื้อหาในรายการเจาะใจคืนนี้ครับทั้งสนุกทั้งเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับทุกคนครับพักสักครู่นะครับ
ถามเรื่องการฝึกฝนก่อน
นี่ประเด็นสำคัญละคนมองไม่เห็นทำไมมันเล่น
หนังตะลุงถือเป็นทัศนศิลป์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเราไปเริ่มชอบหนังตะลุงมาเริ่มฝึกเองยังไงเนี่ย อธิบายหน่อยฮะเพราะปกติเขาเรียกไปดูหนังตะลุงกันอยู่แล้ว
ใช่
ทีนี้ดูไม่ได้เนี่ยความบันเทิงที่เรารู้สึกในตอนนั้นคือยังไงฮะ
ตอนนี้เคนโดอยู่ที่ระนองนะครับพยายามจะพูดภาษาใต้นะครับเพราะว่าตื่นเต้นครับนี่คือวัฒนธรรมของภาคใต้หนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมครับซึ่งผมก็ไม่เคยได้ดูหนังตะลุงแบบใกล้ชิดแบบนี้มาก่อนปกติเป็นคนอีสานครับก็เสเบิงหมอลำซิ่งครับ
ปัจจุบันนี้มีกี่ตัวแล้วครับ
เป็นคอกๆเลย
โอ้โห หนังตะลุง
ยังกับม้าเนี่ย
อ๋อ
เขาบอกว่าจำได้บทเราเอามาดูซิจำได้จริงหรือเปล่า
เราจะไม่บอกว่าเป็นตัวอะไร
เพราะเราก็ไม่รู้ว่านี่คือตัวอะไร
เอาหยิบตัวแรกให้น้องหยิบดูก่อน อ่ะนี่ตัวอะไร
กาตาตาตาวาปปอเหนื่อยเหนื่อยอ่ะดีเดียวดึงดึง
ชอบมากขนาดฟังไม่รู้เรื่องเลย